สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ ห้าโมงแล้วครับ ฟ้าเริ่มมืดอาจจะแสงสว่างไม่ค่อยพอ นะครับ คันนี้เป็น Yamaha Tmax โฉมยอดนิยมวัยรุ่นเลยนะครับ เป็น Tmax อ่าปี สิบหก ที่เรียกกันว่าเป็นตัว ironmax นะครับ ironmax เนี่ยก็ถ้าเป็นรถเดิมๆเลยเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ล้อจะเป็นสีทองนี้เลย แล้วก็โช้คอัพคู่หน้าก็จะเป็น upside down สีทองเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าไม่ชอบสีดำด้านนะครับ เพราะสีดำด้านในเรื่องของ อ่าเวลาเป็นรอยแล้วมันขัดไม่ได้นะครับ รักษายากหน่อย ก็เลยทำเป็นสีเทาลัมโบนะครับ สีก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย คือทำสีมาดีนะครับ ถือว่างานสีใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเงามาก นี่ขนาดมืดๆนะ นี่ยังเห็นเหลี่ยมไฟ จากด้านบนสะท้อนมานะครับ ก็ ทำสีใหม่ทั้งคันเป็นสีเทาลัมโบ ถามว่าสวยไหมสวยนะ เพราะว่ามันตัดกับสีทองมันก็ดูพรีเมียมดี แล้วก็มีเส้นสายข้างในเป็นสีดำเงาที่ตัดตัดมาด้านตัดมาบ้าง ตรงมือจับท้ายตรงเอวด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตัดเป็นสีดำเงาขึ้นมานะครับ รถเป็นทะเบียนนี้เลยนะครับสองขอยห้าแปดหกสามยางเป็นเพียรี่อ่าลายสายฟ้ายางยังใหม่อยู่เลยอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับคันนี้ไฮไลท์มาเลยมาที่ท่อเลยครับ ท่อไอเสีย Akrapovic แท้นะครับ ตรงรุ่น Yamaha Tmax นะครับ ใบนี้เนี่ยสมัยก่อนนี่ สี่หมื่นห้าพัน นะ ถือว่าแพงมากนะท่อไปนะ สี่หมื่นห้าพัน นะ นะครับ โลโก้ก็ใส่เป็นโลโก้ Tmax เรียบร้อยเป็นสีแดงนะครับ ให้มันตัดกับตัวสีเทา ก็สวยงามดีนะครับ ส่วนอื่นก็จะมีของแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ เช่นในตัวปิดตรงกองตัวนี้นะครับ เป็นงานเป็นทรงแบบ บี ซี ดี นะครับ แล้วก็ตัวครอบชิวด้านหน้าก็จะเป็น งานเหมือนกับของ บี ซี ดี ผมต้องบอกว่าผมดูแล้วมันไม่ใช่งานแท้นะครับ คืออันไหนแท้ผมบอกแท้อันไหนไม่แท้ก็ต้องบอกงั้นนะ ตัวอุดกระจกนะครับ แน่นอนนะครับของ Lightech อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการ ผมเท่าที่ผมดูอ่าแรปสติกเกอร์ไฟนะครับ ให้มันออกเป็นสีออกฟ้าฟ้าเหมือนกับคล้ายๆฟ้าไฮบริดนะ กับตัวไฟเลี้ยวหลัง ไฟท้ายนี่จะออกเป็นสีฟ้าฟ้าไฮบริดสวยนะ สวยใช้ได้เลยแหละนะครับ จริงๆ Tmax เนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรมากนะ ใส่แค่ท่อใบเดียว ผมว่าทรงรถมันได้อยู่แล้ว ทรงรถมันสวยอยู่แล้ว หน้าลาดท้ายเฉียงตัดขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตมันจะเป็นช่วงเฉียงอย่างนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นเฉียงอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับ คันนี้มีจานเบรกนะครับ เป็นดิสเบรก อ่า จานเบรกแต่งของอาราชิทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีของแต่งนิดหน่อยพวก อ่าค้ำตรงบางโคนอะไรพวกนี้นะ กระจุกกระจิกเอา นะครับ คันนี้เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะครับ เบาะเป็นหนังเดิมนะครับ หนังไอรอนจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะมีผ้าแบบคล้ายๆอาทันทาร่าผสมกับตัวหนัง ตัวนี้จะเป็นตัวกันลื่นนะครับ แบบนี้เบาะถือว่าสวยนะครับ สวยเลย เพราะว่าอ่ารถปีหนึ่งหกนะ ก็หลายปีแล้ว นี่ติ๊กเกอร์หัวหมอน ไอ้ตรงโลโก้แผ่นเพจนี่ยังอยู่เลย ส่วนใหญ่จะชอบหายไปนะครับ แผ่นเพจท้ายๆก็ยังอยู่ นะครับที่บ่งบอกถึงคำว่า Tmax ironmax นะครับผมกุญแจเป็น keyless นะครับกุญแจในกระเป๋าตังค์ผมเดี๋ยวล้วงกัน กุญแจนะครับแล้วก็กุญแจสำรองนะครับครบนะครับเวลาสตาร์ทรุ่นนี้กดแค่ปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับพอเข็มไมล์กวาดปุ๊บบิดบีบเบรกกดสตาร์ทได้เลย เอ บี เอส รุ่นนี้มีแล้วนะครับปีหนึ่งหกจะมี เอ บี เอส นะครับถ้าเป็นหนึ่งห้าก็จะเป็นไมล์สีแดงจะไม่มี เอ บี เอส ในรุ่นปีแรกนะครับปีรุ่นปลายปีหลังถึงจะเป็นอ่ามี เอ บี เอส เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าหนึ่งหกเป็นตัว Iron เนี่ยมี เอ บี เอส ทุกคันนะครับไมล์คันนี้ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับต้องวัดเป็นกิโลแล้วกันนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์นะครับเดินนิ่งเงียบนะครับ แล้วก็ เด็กๆขอดูนี่ก่อน น้ำมันเครื่องเนี่ยลูกค้าเพิ่งถ่ายไปวิ่งไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับจะได้น้ำหนึ่ง ส่วนสายพานเนี่ยอรอบของสายพานเนี่ยคือรุ่นนี้มันดีอย่างเงี้ยนะมันสามารถกดดูได้ว่าระยะสายพานมันจะเหลือเท่าไหร่ เนี่ยคันขึ้นก็ว่า V-belt ตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งไปแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลก็เท่ากับสายพานคันนี้วิ่งได้ประมาณสัก เก้าพัน กิโลนะครับก็ถึงรอบระยะที่ต้องเปลี่ยนสายพานนั่นเองนะครับ เสียงท่อเสียแต่เดิมไหม อ่ะแต่เดิมนะครับไฟขอทางเปิดโชว์ไว้หน่อยเดี๋ยวค่อยฟังเสียงท่อกัน อันนี้เอาจุกลดเสียงออกนะครับเสียงก็เลยดัง แล้วก็บอกให้เลยว่าเสียงดังใช้ได้เลยนะครับคันนี้ระบบคลัตช์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเวลาเวลาสตาร์ทรถขาตั้งคู่ขึ้นล้อหลังไม่หมุนตามนะครับ บางคันเนี่ยคลัตช์มันเริ่มหมดแล้วสตาร์ทปุ๊บล้อหลังมันจะเริ่มหมุนเบาๆมันคลัตช์เริ่มหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน เอ่อให้เปิดก่อนดีกว่า ยังไม่เห็นไฟด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูไฟก่อนนี่ไฟหน้าเป็น daylight นะครับมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านในแต่นี่ยังไม่สตาร์ทมันก็จะติดเฉพาะ daylight นะแต่ถ้าเกิดสตาร์ทปุ๊บไฟ ไฟ แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมานั่นเองนะครับ สวยนะคันนี้สวยคือสีเสือเนี่ยคือเงาแวบเลยอ่ะ คืองานสีคุณไม่ต้องไปทำ ของเหลวคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนรถวิ่งสามหมื่นกว่าโลเนี่ยผมถือว่าวิ่งน้อยมากนะนะครับแล้วก็สภาพดีรถสวยอยู่เดี๋ยวดูใต้เบาะกันดีกว่า นี่ใต้เบาะแล้วก็ที่เติมน้ำมันนะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็เรียบร้อยดีสติ๊กเกอร์ยามาฮ่ายังอยู่นะครับ ใต้เบาะพรมใต้เบาะยังอยู่ครบนะครับน็อตใต้เบาะเดิมอะไรยังมีอยู่นะครับพรมเดิมยังมีอยู่โช้คใต้เบาะ ไม่ค่อยดีละ <laughs> ไอโช้คใต้เบาะของ T-Max เนี่ยมันชอบเป็นตัวปัญหานะ เนี่ยอ่านคำได้ละ แต่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยงับงับหัวอีกอะ ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Yamaha Tmax ironmax ปีสิบหก ราคาคันนี้นะ ผมบอกให้เลยนะ หวานเย็น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณได้รถ Tmax ironmax วิ่งแค่ สามหมื่น กว่ากิโล ไมล์แท้ ท่อ Akrapovic มูลค่า สี่หมื่น กว่านะครับ จานดิสเบรกหน้าหลัง คือแต่งมาสวยแล้ว สีเสือสวยงามนะครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สบายๆนะครับคันนี้ คือปั๊มเดิมของ T-Max เนี่ยผมต้องบอกแบบนี้นะ ปั๊มเดิมเป็นเป็น Brembo โรงงานอยู่แล้ว จะเห็นโลโก้ Brembo อยู่ที่ฝา นะครับเขาให้โรงงาน Brembo เขาผลิตเบรกให้รุ่นนี้เลยนะครับ ส่วนเบรกด้านหน้านี่เป็นระบบเบรกปั๊มตัวเดียวกับตัว อาร์ วัน อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเบรก T-Max เนี่ยถือว่าเป็นรถที่เบรกโคตรหนึบ เบรกแน่น เบรกหนึบนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อยู่แล้วนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์ผมโทรหาได้โดยตรงเลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ